เอาละครับทุกคนครับสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับหายกันไปนานมากอันนี้คือตอนใหม่ซีรีส์ใหม่ครับ เดี๋ยวพวก Minecraft ตัวเลยผมจะไปทำทีหลังนะครับแต่นี่คือซีรีส์ใหม่ครับ Henry Stickmin Collection นะครับ ใครที่ไม่รู้จักหรือรู้จักก็ดูเลยครับ เพราะว่า ในโทรศัพท์มันไม่มีครับพวก Play Store มีแต่ MediaFire ครับแต่มันนี่คือตอน 0.5 ครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไงครับไปรับชมกันเลยครับ เอาละครับทุกคนครับสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ครับเรามาเล่นเกมหนึ่งนะครับผมจะลิงก์ YouTube ให้แต่ผมจะไม่ลิงก์ดาวน์โหลดให้นะครับ วันนี้ครับเรามาอยู่เกม The Henry Stickmin Collection ครับ บอกเลยครับว่านี่รวมหลายๆ episode ครับไม่ได้โหลดทาง Play Store นะครับโหลดทาง MediaFire ไอ้นี่คือตอน 0.5 นะครับเพราะว่าไฟล์ข้อมูลมันกำลังใกล้เต็มเดี๋ยวมันก็ดับโดยอัตโนมัติ ก่อนจะเริ่ม episode อะ เราอันนี้คือตอน 0.5 ครับ Breaking the Bank กำลังปล้นที่ธนาคาร วันหนึ่งได้มีธนาคารอยู่กลางทะเลทรายแต่มีเงินเยอะมากมายแต่ฉันจะเข้ายังไงดี มีอะไรมั่ง shovel ระเบิด teleporter หรือเครื่อง warp เลเซอร์ ลูกบอลหินยักษ์แล้วก็ถุงเงินปลอมตัว อะไรที่ทำมันสมัยเลเซอร์ แมน ได้เพราะ โอ้ประตูเปิดแล้ว โหลดมาทับ โอเคระเบิด วางระเบิดดีกว่าคนไทยช่วยวางระเบิด ทำลูกทำไมเนี่ย โอเค รออะไรมั่งแล้ว มีอันไหนที่ผมยังไม่ได้รออีกมั่ง อะ shovel ได้ แปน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  ข้างในอะไร ท่อแก๊สเจอกันในชาติที่ต้องการอย่า ของดีๆที่อะไรมั่งเนี่ย แค่ใช้โคมไฟก็โอเคแล้ว
กูไงพระเจ้า แล้วกูก็เป็นพ่อมึงด้วยไอ้สัตว์
ไม่ก็ไฟฉาย โอเค มีอย่างนึงที่ผมต้องลอง ไอ้นี่ เรากำลังจะมา
พระเจ้า
ละ ฮะ ออกไป ออกไปจากที่นี่มันผิดกฎหมาย ก็ได้ <laughs> แค่นี้ก็เชื่อแล้วเหรอ สงสัยชอบทำตามกฎมากกว่ามั้ง อ่ะ เครื่องวับ เด็ดเด็ด อ่ะอ้าว <laughs> มีอะไรดีมั่งเนี่ย อ่ะปลอบตัว รถมา อ่ะถุง เชือก ฮะ เอ้ยแล้วถุงนี่มาอยู่ตรงกลางได้ไง นี่ไม่รู้ เอาไปเก็บไว้ดีกว่า เก็บไว้ธนาคารจะได้ปลอดภัย เฮ้ยเพื่อน นายเคยสงสัยไหมว่าทำไมธนาคารถึงอยู่ตรงนี้ สงสัยน่าจะเพื่อความปลอดภัยละมั้ง น่าจะมา โอ้ โอเคเพื่อน เข้าใจแล้วล่ะ เข้าไป ไหนเฮนรี่คิดยังไงฮะ เย่ หยุด จงเข้าคุกซะนายมาปล้นเหรอ เข้าคุกซะ ดูสีหน้าเฮนรี่ดิ ไอ้นี่ตอนสั้นๆนะครับ 0.5 การปล้นธนาคารของเฮนรี่ครับ เดี๋ยวมี episode 1ด้วยนะครับ อ๋อ นี่ มี episode นี้ครับ Escaping the Prison ไม่รู้อ่านว่าอะไร น่าจะเป็น แหกการแหกคุกครับ เดี๋ยวเจอการ episode 1นะครับ บ๊ายบาย